โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
Blockchain นั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคริปโต และก็เงินดิจิตอล แต่ในวันนี้จะไม่ได้พูดถึง Blockchain โดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เรามาทำความรู้จักกับคำว่า DAO กันนะคะ DAO นั้นเป็นคำเต็มว่า Decentralized Autonomous Organization ค่ะ จะเห็นได้ว่าในวงการเทคโนโลยี Blockchain น่าจะเป็นคำที่เราเคยผ่านหูมาบ้างแล้วนะคะ และอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain ก็คือคำว่า DAO เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่ามันทำงานอย่างไร แล้วทำไมถึงมีคนอยากจะใช้ DAO กันนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี DAO กันค่ะ DAO คืออะไร แล้วมันทำงานอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เรามาฟังร่วมกันนะคะ หลักการทำงานของ DAO เราได้บอกไปแล้วว่า DAO นั้นย่อมาจากคำว่า Decentralized Autonomous Organization องค์กรอัตโนมัติแบบกระจายอำนาจ หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งนะคะ องค์กรอัตโนมัติแบบกระจายศูนย์ ตัวมันเองจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า software code หรือรหัสซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ หากต้องการใช้งาน DAO เราต้องเริ่มต้นจากการเขียนซอฟต์แวร์ก่อนนะคะ โดยตัวซอฟต์แวร์จะต้องมีการกำหนดกฎและข้อตกลงขององค์กร ซึ่งในบทความที่เขาเผยแพร่มานี้ ณ ตอนนั้นเขากำลังพูดถึง Ethereum Blockchain ค่ะ เนื่องจากมันเป็นคุณสมบัติหลักของ Smart Contract ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานได้หลายรูปแบบนะคะ และเมื่อ Smart Contract มีการเปิดใช้งานหรือ Activate แล้วนะคะ มันจะบังคับใช้กฎที่ถูกเขียนอยู่ในนั้น และข้อสำคัญสมาชิกที่อยู่ภายในกลุ่มจะถูกบังคับให้ทำตามกฎดังกล่าว อย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ จากไอเดียแบบนี้ จึงมีคนนำมาใช้ในการทำ DAO ค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการบริหารแบบศูนย์รวมอำนาจ ที่ต้องใช้ทั้งคน ใช้ทั้งเงิน และใช้ทรัพยากรอื่นๆ ในการดูแลจัดการค่ะ ในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ DAO ตัวสมาชิกจะต้องถือโทเก้นเพื่อแสดงสัดส่วนการถือหุ้นภายในองค์กร โทเก้นนี้จะอนุญาตให้สมาชิกของ DAO สามารถโหวตตัดสินใจการบริหารงานขององค์กรได้ โดยมี Smart Contract ในการควบคุมการโหวตและอนุมัติงานต่างๆด้วยนะคะ เช่น การจ่ายเงินเดือน รายจ่ายภายในองค์กร การลงทุน และเรื่องอื่นๆทั้งหมดก็ต้องเกี่ยวข้องกับการผ่าน Smart Contract ในการควบคุมการโหวตและอนุมัติงานต่างๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ โทเก้นยังถูกใช้เป็นเงินทุนตั้งต้นในการเริ่มต้น DAO อีกด้วยนะคะ โดยการระดมทุนในช่วงแรก จะถูกเรียกว่า ICO Initial Coin Offering ซึ่งในขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นก่อนที่ DAO จะถูกเริ่มใช้งานนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ Smart Contract ได้ร่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจินตนาการกันสักนิดนึงนะคะว่า มีองค์กรที่พนักงานทุกคนมีสิทธิ์ในการถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มี CEO ไม่มีผู้บริหาร แต่มีเพียงซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่คอยประกาศว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเปิดโอกาสให้ทุกคนร่วมกันโหวตตัดสินใจได้ ทั้งหมดที่เราพูดไปก็คือหลักการของ DAO ค่ะ มาดูส่วนประกอบของ DAO กันบ้างนะคะ การทำงานของ DAO ประกอบไปด้วย ส่วนประกอบหลายอย่างทำงานร่วมกันค่ะ โดย DAO ในปัจจุบันนี้จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1. ความอิสระ Autonomous ทุกส่วนประกอบจะถูกดำเนินการผ่าน Smart Contract บนบล็อกเชน มีความเป็น Open Source หมายความว่าทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส ไม่มีใครที่มีอำนาจสามารถควบคุมการทำงานของระบบได้นะคะ 2. โทเก้น ในการกระทำกิจกรรมต่างๆ ย่อมต้องมีผลตอบแทน DAO เองก็ต้องมีทรัพย์สินภายในระบบเช่นกันค่ะ นั่นก็คือโทเก้น และตอนที่คุณเริ่มสร้าง DAO มันจะผ่านขั้นตอนของการระดมทุน ซึ่งการลงทุนก็จะได้โทเก้นมาถือไว้ คล้ายกับการที่เราเข้าไปซื้อหุ้น เพื่อเป็นหุ้นส่วนในบริษัท ข้อ 3 พนักงาน หรือ Employee ก่อนที่เราจะเริ่มสร้าง DAO ได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ต่อให้มันจะดำเนินการด้วยซอฟต์แวร์เป็นหลัก มันก็ต้องมีงานที่ต้องใช้พนักงานในการดำเนินงานอยู่ บ้างนะคะ โดยเฉพาะงานด้านธุรการ 4. ข้อเสนอ Proposal ในการพัฒนา DAO เราต้องกำหนดข้อเสนอในอนาคตที่ชัดเจน และมีความเป็นประชาธิปไตย เมื่อสมาชิกเกิน 51% โหวต ข้อเสนอได้รับการยอมรับและดำเนินการไปข้างหน้าต่อได้นะคะ 5. การโหวตหรือ voting เมื่อมีข้อเสนอย่อมต้องมีการโหวตลงคะแนนเสียงนะคะ หากมีการโหวตจากสมาชิกทั้งหมดสูงถึง 51% ก็จะถือว่าข้อเสนอนั้นได้รับโหวตว่าโหวตสำเร็จนะคะ และเนื่องจาก DAO ทำงานอยู่บนบล็อกเชน เราจึงสามารถเชื่อถือผลโหวตนั้นได้ โดยไม่ต้องกังวลปัญหาการทุจริตเลยค่ะ 6. ความโปร่งใส Transparency การดำเนินการทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะต้องมีความโปร่งใสอย่างชัดเจน สมาชิกภายในองค์กร DAO สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งบล็อกเชนจะมีการบันทึกข้อมูลที่เกิดขึ้นเอาไว้ทุกอย่าง ดังนั้นจึงไม่มีสมาชิกที่สามารถทุจริตได้โดยไม่ถูกตรวจสอบค่ะ 7. มติ Consensus บน DAO ทุกอย่างที่จะทำต้องผ่านการโหวตร่วมกันจากสมาชิก ต่อให้เป็นเรื่องเร่งด่วน แต่การพบช่องโหว่หรือข้อผิดพลาดใดๆก็ตาม การจะอัปเดตแพทต่างๆที่เกิดเพื่อการแก้ไข ก็จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อผ่านการโหวตเท่านั้นนะคะ บล็อกเชนจะอัปเดตข้อมูลได้ ต่อเมื่อข้อเสนอผ่านการโหวตได้สำเร็จแล้วเท่านั้น นั่นคือ คุณสมบัติ ของ DAO มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของข้อดีของ DAO บ้างนะคะ ข้อดีของ DAO หากเรามองประโยชน์ของ DAO ในตอนนี้ อาจจะยังมีไม่มากนัก เพราะมันยังเป็นโมเดลรูปแบบใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นใช้งานเท่านั้นเองค่ะ เวลาเท่านั้นที่จะสามารถให้คำตอบได้ว่า DAO มันจะเกิดประโยชน์ได้จริง ตามหลักการที่มันนำเสนอหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้ข้อดีที่ชัดเจนของ DAO จะประกอบไปด้วยต่อไปนี้ค่ะ 1. ความโปร่งใสในการบริหาร โค้ดคำสั่งที่เป็นกฎข้อตกลงใน Smart Contract ของ DAO จะถูกเปิดเผยให้สาธารณะสามารถตรวจสอบได้อย่างเต็มที่นะคะ ยากต่อการหาช่องทุจริตที่เกิดขึ้น จนเป็นเรื่องธรรมดาในองค์กรแบบเก่า เมื่อ Smart Contract เริ่มต้นทำงานแล้ว มันจะไม่สามารถแก้ไขกฎได้เลยนะคะ นอกเสียจากว่า จะสร้าง DAO อันใหม่ขึ้นมา และให้ทุกคนโหวตเพื่อย้ายข้อมูลไปยัง Smart Contract อันใหม่ค่ะ 2. ผู้สร้าง DAO ไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่าผู้ถือโทเก้นคนอื่นๆนะคะ ทันทีที่ Smart Contract เริ่มทำงาน การบริหารจะดำเนินการไปด้วยตัวของมันเอง ไม่จำเป็นต้องเชื่อใจผู้บริหารหรือพนักงานคนใดคนหนึ่ง ตราบใดที่เราเชื่อมั่นในโค้ดที่สามารถอ่านและตรวจสอบมันได้ก่อนเข้าไปลงทุนค่ะ 3. ลดต้นทุนในการบริหาร DAO ไม่ใช้คนในการบริหาร ไม่จำเป็นต้องมีแผนกบริหาร ไม่จำเป็นต้องมีแผนกจัดการ เพราะตัวซอฟต์แวร์นั้นจะเป็นการจัดการทุกอย่างให้แล้วนะคะ ทำให้เราลดต้นทุนในส่วนนี้ไปได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ 4. ทุกคนมีสิทธิ์เสนอความคิด ใน DAO ไม่มีใครมีอำนาจเหนือใครนะคะ สมาชิกทุกคนสามารถนำเสนอไอเดียในการบริหารได้ หากสมาชิกคนอื่นเห็นด้วย ก็สามารถร่วมโหวตเพื่อผ่านร่างได้ ต่างจากองค์กรแบบเดิมที่อำนาจในการตัดสินใจมักขึ้นอยู่กับ CEO เป็นหลักค่ะ เราสามารถกล่าวได้ว่า DAO จะมีจุดแข็งในการบริหาร จากการรวมพลังความคิดของกลุ่มคน ซึ่งมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการตัดสินใจค่ะคนเพียงแค่คนเดียว แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งมันอาจจะมีอุปทานหมู่ที่ทำให้คนทั้งกลุ่มตัดสินใจผิดพลาดได้เช่นกันนะคะ เรามาดูข้อเสียของ DAO กันบ้าง แม้ว่า DAO จะมีหลักการที่ฟังแล้วดูดีนะคะ แต่มันก็ยังมีปัญหาอีกหลายอย่างที่มีความท้าทายรออยู่นะคะ ก่อนที่มันจะมีความเป็นไปได้ที่นำมาใช้ในวงกว้างได้จริงๆ หนึ่งในปัญหาหลักก็คือด้านความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากโค้ดใน Smart Contract สามารถเปิดดูได้แบบสาธารณะ จึงเป็นเรื่องง่ายที่แฮกเกอร์จะเข้ามาศึกษาเพื่อหาช่องโหว่ในการโจมตีได้ แน่นอนนะคะว่าโอกาสที่จะพบข้อผิดพลาดหรือช่องโหว่ย่อมเกิดขึ้นได้ ซึ่งการแก้ไข Smart Contract เพื่อปิดช่องโหว่ก็เป็นเรื่องที่ต้องผ่านการโหวตจากสมาชิกทุกคนในกลุ่มก่อนด้วยเช่นกันค่ะ เป็นเรื่องที่เสียเวลามาก ซึ่งที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่แฮกเกอร์ประสบความสำเร็จในการโจมตีกอบโกยเงินไปได้หลายล้านดอลลาร์ทีเดียวค่ะ รูปแบบองค์กรแบบแบนราบที่เป็นธรรมชาติของ DAO ไม่เหมาะสมกับองค์กรทุกประเภทนะคะ อาจจะเหมาะสมกับกลุ่มคนที่เป็นฟรีแลนซ์ กลุ่มนักลงทุน หรือองค์กรการกุศล หรือบริษัทครีเอทีฟอย่างสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ แต่บริษัทที่ต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ การตัดสินใจที่เฉียบขาดในการบริหาร เป็นเรื่องยากที่จะนำ DAO ไปใช้งาน และข้อเสียข้อสุดท้ายที่ในบทความนี้เขาสรุปมานะคะ ก็คือยังไม่มีกฎหมายที่รองรับอย่างชัดเจน อาจจะมีบ้าง แต่ก็ยังไม่ครอบคลุม มีหลายประเทศที่ยังมองว่า DAO รวมไปถึงคริปโตด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมที่หมิ่นเหม่ต่อข้อกฎหมาย สามารถใช้ฟอกเงิน นอกจากเป็นระบบที่อำนาจของรัฐหรือสถาบันการเงิน ไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ค่ะ นั่นก็คือข้อเสียของ DAO นะคะ ในบทความเขายังมองถึงอนาคตของ DAO ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง DAO ที่พัฒนาด้วยบล็อกเชนจะกลายเป็นแนวคิดขององค์กรในอนาคตได้หรือไม่ ยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าองค์กรที่ขับเคลื่อนการบริหารด้วยซอฟต์แวร์เป็นหลัก และสมาชิกทุกคนมีส่วนในการครอบครอง มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังรวมไปถึงองค์กรจำลอง Virtual Organization ที่มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเชื่อว่ามันยังมีช่องโหว่ให้องค์กรแบบ DAO ที่ไม่จำกัดอยู่แค่บนบล็อกเชน แต่เลือกการบริหารโดยใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมเพียงอย่างเดียว น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ก็คือคำถาม ที่ต้องรอคำตอบในอนาคตนะคะ ก็เชื่อว่าเวลา จะเป็นคำตอบสำหรับ DAO นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ หรือจะเกิดขึ้นกับบางหน่วยงาน บางองค์กรเท่านั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นในองค์กรกว้างทุกๆองค์กรได้หรือเปล่า เราคงต้องรอคำตอบเพื่อเป็นตัวตัดสินใจต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast